สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสำอางนามนวลอายุ หกสิบเอ็ด ปี บ้านเลขที่ หนึ่งสี่สี่ หมู่ เก้า ตำบลจุมจัง อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ บทบาทหน้าที่ของผู้นำอชตำบลจุมจังค่ะ หนึ่ง การจัดจัดเก็บข้อมูลจปฐ ร่วมกับอาสาสมัครทั้ง สิบห้า หมู่บ้าน สอง การจัดทำแผนชุมชน ร่วมกับคณะกรรมการหมู่บ้าน จัดทำแผนชุมชน และเป็นคณะทำงาน ขับเคลื่อนแผนของเทศบาลตำบลจุมจังค่ะ สาม การขับเคลื่อนศูนย์เรียนรู้ชุมชนตำบลจุมจัง ร่วมกิจกรรมเอามือสามัคคี ในศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาโมเดล สี่ การส่งเสริมประชาธิปไตย ส่งเสริมให้คนในชุมชนได้เข้าร่วมประชุม ประชาคม ตามเวทีต่างๆ ห้า การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชน ร่วมกับคณะกรรมการหมู่บ้าน จัดตั้งเวรยาม เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด หก การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ร่วมกิจกรรมการปลูกป่าในพื้นที่โรงเรียน และศูนย์เรียนรู้โคกหนองนา บริหารจัดการขยะในครัวเรือนและชุมชน คัดแยกขยะ และขยะเหลือใช้นำไปขายได้ เจ็ด การแก้ไขปัญหาความยากจนค่ะ ร่วมกับทีมพี่เลี้ยง ให้การติดตามและสนับสนุนครัวเรือนยากจน แปด การส่งเสริมอาชีพกลุ่มโอท็อปในชุมชน ให้การสนับสนุนและติดตามการทำงานของกลุ่มค่ะ เก้า ส่งเสริมทุนชุมชน ให้การสนับสนุนการออมในกลุ่มออมทรัพย์ของการผลิต สิบ การน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ได้นำมาใช้ในครัวเรือนตัวเอง และแนะนำให้พี่น้องในชุมชนไปปฏิบัติค่ะ